11 11เหมอหลินซื่อหยง11
เหมอยังไงเหมอละ11 เล่นไม่เป็นไปโน่นไปอยู่ข้างหลัง
ต่ อหลินซื่อหยง
โอ้โหให้โชะเลยฮะ
ต่ำแล้ว
ทีเดียวเลยเนี่ย
รวยเละแล้วเรา
หนึ่งช่าง7.5 ขีดเกินไป2 ขีด
ขณะนี้เกินไป2 โลแล้ว
2 ขีดนะมันเกินไปตั้งเยอะนะเสือร้ายจะมาสู้หมาเจ้าถิ่นได้
เฮ้ย
ใช่
เลยคอยดูหยงต้องชนะอยู่แล้ว
<laughs> ไหนใครต่อไว้น่ะ
รวยนะ รวยอะรวย
นี่เห
อุ้ย
เยอะ
อต่อ
อ้าว ถ้าเท่ากัน
11 11เป็นไง
ไงน่ะ
11นะ
ถ้าแพ้แล้วก็
อ้าวอาหยงนี่จะเอาชิ้นไหนอ่ะ
ไม่ร้องเท่าไหร่ก็ไม่ร้อง
หนึ่งช่าง2.5 ขีดขาดไป3 ขีด แหมอาหยงขาดไปตั้ง
ขาดไป
ตายแล้ว
เยอะเลยนะ
โอ้
แพ้แล้วหยงแพ้แล้ว
แล้วล่ะแพ้
อะไรกันขาดไปตั้ง3 ขีดเฮียหยงแกล้งน้องเหรอ
จะทำยังไงได้แล้วพักนี้ไม่ค่อยได้แล่หมูนะ ก็มารับเงินจากเขาได้เลยนะใครที่ลองไว้
เฮ้ย ทุกครั้งจะแทงแกแพ้ดันชนะฉันแทงแกชนะแกดันแพ้เราเป็นศัตรูหรือไงวะ
จ่ายมาเหรอจ่ายไม่จ่ายเหรอ
จ่าย เจ้านาย